สำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปเก็บมังคุดกันนะครับ ซึ่งเราก็ได้ถ่ายทำคลิปนี้ตั้งแต่ที่มังคุดเริ่มจะออกดอกแล้วนะครับ ซึ่งนับระยะเวลาประมาณ สาม เดือนนะครับ มังคุดก็จะแก่เต็มที่พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะครับ ซึ่งมังคุดที่นี่ก็จะเป็นมังคุดออแกนิคทั้งหมดนะครับ โดยที่จะไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งเมื่อเวลาประมาณ สาม เดือนนะครับ มังคุดก็แก่จัดนะครับ โดยเราจะสังเกตลูกที่มียางออกมานะครับ ก็จะเป็นมังคุดที่แก่จัดพร้อมที่จะเก็บผลผลิตได้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าแล้วนะครับ โดยวิธีการสังเกตมังคุดที่พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ก็ให้สังเกต ที่สีนะครับ ก็จะมี สีม่วงออกแดงๆนะครับ หรือที่เขาเรียกว่าจุดสายเลือดนะครับ ซึ่งก็จะมีหลายระดับด้วยกัน ตั้งแต่แซมม่วงเล็กน้อยไปจนถึงสีดำที่สุกงอมนะครับ ซึ่งสีดำที่สุกงอมก็เป็นมังคุดที่พร้อมที่จะรับประทานได้เลย แต่ในกรณีที่ต้องการนำไปส่งขายต่างประเทศนะครับ ก็จะเริ่มเก็บตั้งแต่ที่มีสีม่วงแซมเล็กน้อยเลยครับ เนื่องจากสามารถที่จะเก็บไว้ได้เป็นระยะเวลานานนะครับ เพราะถ้าเราเก็บในลูกที่เป็นสีดำที่สุกงอมนะครับ เมื่อเก็บไว้เป็นระยะเวลาหลายวัน ก็จะทำให้เปลือกแข็งเป็นมังคุดที่เสียนะครับ สำหรับอุปกรณ์ในการเก็บมังคุดนะครับ ก็จะเป็นไม้สอย แล้วก็สานเป็นตะกร้อบริเวณด้านบนนะครับ ก็จะสามารถเก็บมังคุดได้ครั้งละประมาณ สี่ถึงห้า ผลนะครับ ก็จะเป็นการช่วยไม่ให้ลูกมังคุดร่วงลงสู่พื้นนะครับ แล้วก็รักษาไม่ให้บอบช้ำให้ผิวสวยนะครับ สำหรับตอนนี้ก็พร้อมแล้ว งั้นเราไปเก็บมังคุดกันเลยครับ โดยวิธีการการสอยมังคุดด้วยตะกร้อนะครับ เราก็จะให้ผลของมังคุดแล้วก็ขั้วผลอยู่ระหว่างง่ามไม้นะครับ แล้วก็บิดซ้ายขวาไปมานะครับ ขั้วของมังคุดก็จะหลุดออกมาโดยง่าย ซึ่งเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้เราสังเกตได้ว่ามังคุดลูกนั้นๆนะครับ พร้อมที่จะเก็บผลผลิตหรือยัง เนื่องจากว่าบางกรณีใน กรณีที่มีต้นมังคุดสูงๆนะครับ วิธีสังเกตสีของผลก็อาจจะทำได้ยากนิดนึง เมื่อเราใช้ไม้สอยไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าบิดซ้ายขวาลูกมังคุดไม่หล่นออกมานะครับ ก็อาจจะเป็นลูกมังคุดที่ยังไม่พร้อมที่จะเก็บ เราก็ไม่ควรที่จะไปฝืนนะครับ เนื่องจากอาจทำให้เป็นลูกมังคุดที่ยังไม่พร้อมเก็บเกี่ยว และก็เสียผลผลิตไปได้นะครับ ซึ่งก็เป็นวิธีหนึ่งที่สังเกตได้เช่นกันครับ สำหรับเทคนิคอีกอย่างหนึ่งในการเก็บผลผลิตมังคุดนะครับ ก็คือการต้องเดินรอบๆบริเวณใต้ใต้ต้นมังคุดนะครับ แล้วก็ดูในหลายๆมุมมอง อาจจะ ใช้เวลาสักนิดนึงในการสังเกตหลายๆรอบหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าต้นมังคุดเป็นต้นไม้ที่มีพุ่มใหญ่ มีใบหนา แล้วก็เป็นต้นไม้ที่ไม่ผลัดใบนะครับ ซึ่งลูกมังคุดก็จะออกอยู่บริเวณใต้ใบ จะทำให้การสังเกตเป็นไปได้ยากนิดหนึ่ง ซึ่งในส่วนนี้ก็ต้องอาศัยความละเอียดในการหาลูกมังคุดนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เราสามารถที่จะเก็บผลผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เมื่อเราได้ลูกมังคุดมาแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการคัดแยกไล่ตามระดับสีนะครับ อย่างที่ได้กล่าวไปในตอนต้นคลิปนะครับสำหรับลูกมังคุดที่สุกงอมแบบนี้นะครับ ก็คือจะมีสีดำเป็นมังคุดที่พร้อมทานได้เลยนะครับ แต่อย่างในกรณีแบบนี้นะครับ มีสีม่วงแซมเล็กๆน้อยๆ หรือมีสีม่วงแซมเกือบจะทั้งลูกเป็นสีม่วงอมแดงนะครับ ก็จะเป็นเกรดที่สามารถที่จะขายส่งออกไปต่างประเทศได้นะครับ อย่างนี้ก็สามารถเก็บได้เป็นระยะเวลาประมาณ สอง อาทิตย์ถึง สาม อาทิตย์เลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเราจะมาปอกผลให้ดูกันนะครับ ในกรณีที่เป็นมังคุดออแกนิคผลก็จะไม่สวยนะครับ แต่เรามาดูด้านในกันนะครับ ผลของมังคุดก็จะสวยแล้วก็มีรสชาติดีนะครับ แบบนี้เลยครับ เรามาดูในฝั่งของผลมังคุดที่พร้อมทานกันบ้างนะครับ อย่างกรณีของผลมังคุดที่มีผลสุกงอมสีดำก็จะมีรสชาติ อมหวานมากกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นมังคุดที่ ยังเป็นสีแดงๆอมม่วงอยู่ อันนี้จะเป็นรสชาติไปออกทางอมเปรี้ยวนะครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ สำหรับในคลิปหน้านะครับ ผมก็จะมาทำการเพาะเมล็ดมังคุดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชม สวัสดีครับ